ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอยชายพุ่มทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผลและผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
ในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันจันทร์เป็นวันจันทร์ที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2564 หรือปี 2021 สำหรับประเด็นสาระในส่วนของทุเรียนที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คงเป็นประเด็นเรื่องของแนวทางการบริหารจัดการผลทุเรียนอันเนื่องมาจากเรามีเหตุปัจจัยหลายประการครับที่สร้างความเสียหายนั่นก็คือเหตุจากกรณีของลมหนาวที่ผ่านมาหลายระลอกก็ทำให้เป็นทุเรียนหลายรุ่น และทุเรียนหลายรุ่นก็จะเกิดการเจริญเติบโตแข่งขันซึ่งกันและกันหลังจากนั้นก็เจอฝนตกอย่างต่อเนื่องกรณีฝนตกอย่างต่อเนื่องประกอบกับสภาวะใบที่ถ่ายใบหรือสูญเสียใบอาจจะมาจากความหนาวเย็นอาจจากการจัดการน้ำอาจจากการให้ปัจจัยบางอย่างมันก็เลยกลายเป็นประเด็นเรื่องของการถ่ายใบและแตกใบอ่อนเพราะแตกใบอ่อนเสร็จนั่นก็คือการหลุดร่วงของผลในระยะผลอ่อน หลังจากนั้นมาใบก็ได้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วถึงแม้ว่าเราจะควบคุมเราจะวางระบบการบริหารจัดการอย่างไรผลผลิตก็อาจจะยังคงอยู่มากบ้างน้อยบ้างนะครับแต่ก็ยังคงอยู่สิ่งที่จะเกิดขึ้นติดตามมาก็คือการบิดเบี้ยวของรูปร่างหรือรูปทรงกรณีของการบิดเบี้ยวรูปร่างหรือรูปทรงนั้นเราก็ได้นำเสนอมาแล้วนะครับว่ามันก็จะเกิดจากการแข่งขันกันในระหว่างผลต่อผลคือต่างรุ่นมันก็จะดีดรุ่นที่น้อยอ่อนแอออกไป เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอเหตุการณ์ผลหลุดร่วงเสร็จแล้วพอเหลือในระยะรุ่นเดียวกันก็จะกลายเป็นการแข่งขันซึ่งกันและกันก็คือการบิดเบี้ยวของรูปทรง ในการบิดเบี้ยวของรูปทรงนั้นก็จะมีองค์ประกอบหลายประการครับที่อยากจะสรุปให้เห็นว่าหนึ่งคือความต่างรุ่นก็บิดเบี้ยวได้สองรุ่นเดียวกันนะครับแต่กระบวนการดอกบานอาจจะต่างกันนิดนึงหรือกระบวนการผสมเกสรอาจจะต่างกัน ก็จะเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกันในระหว่างผลต่อผลในกลุ่มตรงนั้น และ3เกิดการแข่งขันซึ่งกันและกันในระหว่างภายในผล พลูที่ได้มีเมล็ดก็เจริญเติบโตเร็วพลูที่ไม่ได้มีเมล็ดก็เจริญเติบโตช้าต้องรอจนกว่าพลูนั้นเบ่งเต็มที่แล้วตัวเองถึงเจริญเติบโตได้ ในขณะเดียวกันบางส่วนครับหมดพลังงานก็จะกลายเป็นทุเรียนทรงผอมทรงยาว หลายสวนได้วางแผนในการบริหารจัดการแล้วเราก็ยังคงสามารถที่จะมาทำความเข้าใจกรณีผลที่ได้รับการผสมไม่ดีนั้นจะเป็นลูกบิดลูกงออะไรก็ตามครับอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจในการพิจารณาในการตัดแต่งออก ทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วครับว่าในส่วนของแนวทางการบริหารจัดการในเมื่อเราทราบว่าทุเรียนที่แตกใบอ่อนการเจริญเติบโตของผลย่อมช้า ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวต้องยืดออกไปอีกอย่างน้อย 20 วันอันนี้คือหลักการ ประการที่2ในส่วนของการเจริญเติบโตช้าเก็บเกี่ยวช้านั่นหมายความว่าเราคงจะต้องยืดระยะเวลาออกไป เราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรแนวทางที่ผมเองนั้นจะนำเสนอก็คือเรื่องของการดำเนินการตามแผนหมายความว่าเราจะต้องเร่งเพื่อให้ผลนั้นเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่เขาจะบิดเบี้ยวถาวรเพราะการบิดเบี้ยวถาวรนั้นจะเกิดขึ้น หลังจากที่ ทุเรียนนั้นบิดเบี้ยวไปแล้ว กว่า 20 วัน ถ้าเกิน 20 วันไปแล้วการแก้ไขจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเร่งดำเนินการคือใน 20 วันหรือใน 1 เดือนนี้เราจะต้องเร่งเต็มที่ให้ผลโตเร็ว เสร็จแล้วเราทราบดีว่าผลที่เจริญเติบโตอย่างนี้การไว้ผลผลิตมาก ก็จะสุกแก่ช้าการที่เหมียวแตกใบอ่อนก็จะสุกแก่ช้าเราก็จะใช้โอกาสตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่าใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส ก็คือเร่งการเจริญเติบโตของผลไปตลอดจนกว่า ได้ขนาดน้ำหนักแล้วเราจึงจะไปเร่งกระบวนการสุกแก่ก็คือทำให้การสุกแก่นั้นสม่ำเสมอแต่ให้ช้าออกไปนี่คือแนวทางที่เราจะพูดคุยกันในเช้าวันนี้ สิ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับว่า ปริมาณผลผลิตทุเรียนถ้าน้อยการสุกแก่จะเร็วคุณภาพจะดีแต่ถ้ามาก การสุกแก่จะช้า ต้องรอเวลาเพื่อให้คุณภาพนั้นเขาพัฒนาไปจนถึง135วันจึงจะได้คุณภาพนี่คืองานวิชาการที่ได้มีงานวิจัย เพราะฉะนั้น อย่าไปยึดจิตติดกับตัวเลขที่เขาได้พยายามสร้างขึ้นมาแต่ยึดตรงหลักวิชาการว่าเนื้อในกรอบแข็งหวานมันมีเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งอย่างหมอนทองไม่ต่ำกว่า 32% ของการเร่งการขยายขนาดน้ำหนักคุณภาพของทุเรียน คือถ้าเราจะพูดถึงคุณภาพแล้วเนี่ยมันเป็นความหมายอยู่ 2-3 ด้าน ด้านที่หนึ่งคือ รูปทรง ขนาดใหญ่ ด้านที่สอง ก็อาจจะเป็นในด้านของสีผิวนะครับมีความสะอาดมีความสดใสที่เราเรียกกันว่าทุเรียนหนามเขียว คือก็มาจากรากฐานความสมบูรณ์ คุณภาพที่สามก็อาจจะเป็นเรื่องของภายใน ภายในก็คือสีเนื้อเหลืองกรอบแข็ง หวานมันเมื่อสุก วันนี้เรายังไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจว่าการเจริญเติบโตนั้นเขาแบ่งออกมาเป็นส่วนๆในระยะ ที่หลังจากทุเรียนติดผลแล้วเดือนที่1ก็คือเร่งการเจริญเติบโตทางด้านของเปลือก แล้วก็เป็นเรื่องของการสร้างเมล็ดภายใน พอเดือนที่2ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างเปลือก แล้วก็สร้างเนื้อ นะครับก็คือหมายความว่าจาก30วันไปถึง60วันสร้างทั้งเปลือก สร้างทั้งเนื้อ พอเดือนที่3ก็คือจาก60วันไปถึง90วัน เป็นลักษณะของการสร้าง3อย่างคือขยายเปลือก ขยายเนื้อ และคุณภาพของเนื้อภายใน พอไปถึงเดือนที่4ก็เป็นเรื่องของการสุกแก่ ทีนี้ประเด็นเนี่ยผมอยากจะให้ท่านทำความเข้าใจนะครับว่า ความสมบูรณ์ มาจาก ใบเป็นผู้ผลิต ได้อธิบายมาแล้วว่าใบเปรียบเสมือนโรงครัวขนาดใหญ่กับขนาดเล็กถ้าเป็นโรงครัวขนาดเล็กก็จะเลี้ยงคนได้ไม่มากก็จำนวนผลก็น้อย ถ้าไปเลี้ยงคนจำนวนมากความสามารถของโรงครัวไม่พอ คนก็จะกินไม่อิ่ม ก็เปรียบเสมือนกับคุณภาพของใบ ใบมีจำนวนน้อยย่อมสามารถที่จะส่งพลังงานไปเลี้ยงผลได้น้อย ถ้าใบมีจำนวนมากก็เท่ากับโรงครัวขนาดใหญ่ก็จะทำการผลิตอาหารผลิตพลังงานแล้วส่งมาเลี้ยงผลได้จำนวนมาก ถ้าผลมากเกินไปก็จะทำให้ผลมีขนาดเล็ก แต่ถ้าผลอยู่ในอัตราที่พอดีก็จะมีผลขนาดใหญ่ ซึ่งตรงนี้เป็นหลักการโดยทั่วๆไป ประเด็นคำถาม ที่เป็นคำถามก็คือเป็นความต้องการว่าแล้วเราจะทำอย่างไรจึงจะทำให้ผลซึ่งผ่านอายุมาการติดผลเรียบร้อยแล้วคือเดือนที่2ก็คือตั้งแต่60วันขึ้นไป เข้าใจนะครับว่าพัฒนาการของ ทุเรียนเนี่ยพอเดือนที่2คือ60วันเนี่ยมันจะเกิดการแข่งขันภายในผลของตัวเอง ก็คือพลูใดที่มีเมล็ดก็จะโตเร็วพลูที่ได้รับการผสมเกสรไม่ดีก็จะโตช้า พัฒนาการอันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นรูปทรงที่บิดเบี้ยว และผมก็ได้ย้ำต่อไปว่า อาการดังกล่าวนั้นจะเป็นอยู่ประมาณ 20 วัน หาก เราไม่เร่งแก้ไขหรือว่าคุณภาพของใบเราไม่ดีพอก็จะกลายเป็นบิดเบี้ยวถาวร นั่นหมายความว่าพลูที่โตก็โตไปเลยพลูที่ไม่ได้รับการพัฒนาก็จะไม่โต ดังนั้น ถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าเราจะต้องเร่งอาหารเร่งการพัฒนาในระยะเวลาอันสั้นคือภายในเวลา 20 วันนี้จาก 60 70 80 ก่อน 90 วันเขาจะฟื้นตัว นี่เป็นประเด็นที่ได้อธิบายไว้ให้เห็นก่อนล่วงหน้าว่าเราต้องดำเนินการเพราะฉะนั้นเราจะต้องย้อนกลับไปแล้วครับว่าที่ผ่านมาเราใส่ปุ๋ยเราพ่นปัจจัยทางใบเราบำรุงใบดีพอหรือไม่ สิ่งที่เป็นตัวพิสูจน์ได้ก็คือเรื่องของอาการที่กำลังแสดง ในเวลานี้ ถ้าหากว่าเราจะไปมองทุเรียนเนี่ยมันจะมี3ลักษณะการบิดเบี้ยวขอให้เข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าอาการบิดเบี้ยวแล้วมีลักษณะของ สีผิวที่ไม่สดใสมีอาการหนามแดง นั่นเป็นประเด็นหนึ่ง หรือลักษณะของหนามไม่มีการพัฒนาคือภาษาอย่าง เราชาวสวนทุเรียนว่าหนามไม่พลิก ถ้าหนามไม่พลิกนี่ก็เป็นเรื่องแล้วนะครับแสดงว่าพัฒนาการของเขาเนี่ยมีการชะงักการเจริญเติบโต ถ้าเรามัวแต่ไปใส่ปุ๋ย ทางดิน เราก็อาจจะไม่ทันเหตุการณ์ ดังนั้นคำตอบที่กำลังจะตอบท่านก็คือ ถ้าเราต้องการเร่งให้ผลโต เราจะมีการจัดการอย่างไรอยู่ตรงนี้ประการที่หนึ่ง เรื่องของน้ำเป็นลำดับสำคัญครับ ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าน้ำเป็นส่วนหนึ่งที่เราเติมลงไปในดิน การให้น้ำไม่ใช่เหมือนกับคนเราทานน้ำวันละ1แก้ว2แก้ว5แก้ว8แก้วไม่ใช่ครับ การให้น้ำก็คือการเติมลงไปในดินให้มีปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อการใช้ประโยชน์การใส่ปุ๋ยทางดินก็เป็นการเติมธาตุอาหารทางดิน ให้ลงไปในดินไปทดแทนในส่วนที่ขาดหายหรือลงไปสำรองไว้เพื่อให้รากเอาไปใช้ แต่ถ้าในดินไม่มีน้ำ ธาตุอาหารเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะนำพาเข้าไปสู่ระบบ และถ้าน้ำไปทำละลายธาตุอาหารเหล่านี้ก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ราก เข้าสู่ลำต้นขึ้นไปสู่ใบ และเข้าไปสู่ผล ใบก็จะทำการผลิตพลังงานแล้วส่งกลับมาที่ผลธาตุอาหารบางตัวหรือท่อน้ำบางส่วนก็จะเข้าไปในส่วนของผลแล้วก็จะทำให้ผลนั้นมีความสดใสขึ้นมา ในขณะเดียวกัน ได้อธิบายไว้ต่อว่าถ้าในสภาวะที่ทุเรียนมีอาการชะงัก มีภาวะหนามแดงมีภาวะหมองหนามไม่สดใสหนามไม่พลิก เราก็ต้องเข้าใจต่อว่านั่นหมายความว่าเราจะต้องหันไปเพิ่มความรวดเร็ว การเพิ่มความรวดเร็วให้กับผลที่จะได้รับพลังงานมันจะมีหลักการอยู่2หลักการ คือหลักการที่1ให้ทางระบบราก แต่เป็นการให้พร้อมระบบน้ำ พูดกันภาษาอย่างเราง่ายๆคือการให้ปุ๋ยทางท่อหรือการให้ปุ๋ยทางระบบน้ำอันนี้คือหลักการที่1หลักการที่2ก็คือการที่เราจะต้องให้ไปทางใบ การให้ไปทางใบนั้นเราก็ฉีดไปที่ผล คือพูดตรงๆนะครับว่าบางอย่างเข้าผลได้บางอย่างเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้น อาจจะซึมซับเป็นพลังงานหรือได้ประโยชน์ก็คือพ่นไปทั้งผลและใบแต่ให้เน้น ไปที่ใบเป็นหลักเพราะว่าผลนั้นอยู่ในระยะ60วันแล้ว ประเด็น2หลักการนี้จะต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องแล้วก็อาจจะต้องถี่ นี่คือหลักการที่ต้องทำความเข้าใจก่อนทีนี้พอเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็จะมีกำลังในการที่จะตัดสินใจเลือกใช้ เราจะต้องเริ่มต้นจากกระบวนการให้ปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางดินนั้นก็คือการให้ทางระบบรากซึ่งเราสามารถจะนำเอาปุ๋ยเม็ด ที่เป็นปุ๋ยหว่านมาละลายน้ำ เอามาละลายน้ำ ให้ท่านทดสอบดูว่าปุ๋ยใดก็ตามที่ละลายน้ำได้ดีท่านใช้ได้ทางนั้น แต่กรณีนี้ต้องเป็นการให้ไปทางท่อนะครับคือให้ไปทางท่อเมน ท่านอาจจะแย่ไปที่หัวกะโหลกอาจจะไปที่สายดูดอาจจะไปที่ก้นปั๊มหรือจะใช้ตัวปั๊มพ่นยาอัดเข้าไปทางท่อเมน เพราะว่าเขาเป็นปุ๋ยเม็ด ที่อาจจะถ้าเข้มข้นอาจจะเป็นพิษกับระบบรากแต่ถ้าให้ไปทางระบบน้ำ มีน้ำปริมาณมากเขาก็สามารถจะไปได้ ตัวที่หนึ่งครับ ในกรณีถ้าท่านไม่มีระบบปุ๋ยทางท่อ ท่านก็จะต้องใช้ ในส่วนของ ปุ๋ยทางใบ อย่างเช่นอาจจะเป็นมามิโกรจะเป็นไบโอเมอร์นะครับ เราก็จะใช้ปุ๋ยเหล่านี้ละลายน้ำ ทำไมต้องใช้ปุ๋ยทางใบเพราะว่าปุ๋ยทางใบนั้นกระบวนการผลิตเขาจะสกัดสารบางตัวพวกเกลือพวกไบยูเลตออกไปแล้วเพราะฉะนั้นความเป็นพิษจึงไม่มีต่อระบบรากหากเราราดเข้มข้นก็ยังไม่เป็นไร เราก็จะใช้ปุ๋ยทางใบในอัตรา1กิโลกรัม ต่อน้ำ200ลิตร ส่วนกรณีที่ท่าน ต้องทำความเข้าใจคือ ทำไมเราต้องให้ไปกับน้ำ พี่น้องเกษตรกรครับ ท่านเห็นนะครับว่าน้ำจะต้องขึ้นสู่พืชทุกวัน เมื่อใดก็ตามที่พระอาทิตย์เกิดแสง ก็เปรียบเสมือนกับเราเปิดสวิตช์ไฟปั๊มน้ำ พอเราเปิดสวิตช์ไฟก็คือพระอาทิตย์ส่องลงมาเปิดสวิตช์ไฟรากจะทำการดูดทันทีก็เหมือนปั๊มน้ำในสวนที่เป็นตัวดูด จากแหล่งน้ำ ดูดน้ำดูดธาตุอาหารเข้ามา แสงอาทิตย์เปิดสวิตช์ ราก จะเป็นปั๊มก็จะดูด ดูดเสร็จก็ส่งไปที่ใบ เพราะฉะนั้นการดูดเนี่ยเขาจะดูดทั้งน้ำทั้งธาตุอาหารขึ้นไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นไอ้กรณีที่เราให้ปุ๋ยไปทางระบบน้ำและธาตุอาหารนะครับโดยเฉพาะตัวธาตุอาหารที่จะควบคู่กันไป ก็คือ TK ซอย 5 ถ้าตัวอื่นๆจะเป็นเซอร์คอนจะเป็น TK ซอย 6 จะเป็นแคลเซียมพัดอยู่ที่ส่วนประกอบ เขาก็จะล่วงไปแล้วก็เคลื่อนย้ายเข้าไปทางท่อน้ำวิ่งไปที่ใบและก็วิ่งไปที่ผลด้วยเพราะท่อน้ำเนี่ยไม่ใช่ไปที่ใบอย่างเดียวครับไปทุกส่วนของพืช เพราะฉะนั้นธาตุอาหารบางตัวก็จะเคลื่อนไปสู่พืชไปในตำแหน่งต่างๆยกตัวอย่างเช่นแคลเซียม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราให้เนี่ยนะครับ TK ซอย 5 เซอร์คอนก็จะเป็นแคลเซียม สังกะสีอะไรเหล่านี้เป็นต้น ประเด็นก็คือพืชหรือทุเรียนจะได้รับอย่างต่อเนื่องทุกวันเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาดูดน้ำเขาก็จะดูดธาตุอาหารขึ้นไปนี่คือเหตุผลจึงทำให้พัฒนาการของทุเรียนนั้นเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว น้ำจะต้องเพิ่มขึ้น ธาตุอาหารจะต้องมากขึ้นหรือถี่ขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าโอ้ยพอเราได้เห็นคุณภาพเราใส่ปุ๋ยหนักเข้าไปใส่อาหารเสริมหนักไม่ใช่นะครับเรายังคงต้องใช้ในอัตราเดิมก็คือปุ๋ยก็อยู่ที่ประมาณ100 กรัม ต่อต้น เฉลี่ยตรงกลางนะครับเล็กก็เหลือ50ใหญ่ก็150ธาตุอาหารก็อยู่ที่ประมาณ100 ซีซีต่อต้นเหมือนกัน แล้วระยะเวลาก็อยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละครั้ง อันนี้จะเป็นอัตราที่เหมาะสม ถ้าท่านปฏิบัติได้อย่างนี้เราก็จะเห็นว่าการพัฒนาหรือคุณภาพนั้นจะเป็นไปดังตามระบบ อันดับแรกใบจะสดใสขึ้นมาก่อนใบที่สลดใบที่ซีดๆก็จะใสขึ้นใบก็จะดีดตัวขึ้น แล้วขณะเดียวกันผลก็จะมีสีหนามที่สดใสขึ้น นี่เป็นประเด็นที่ท่านจะต้องปฏิบัติ แล้วก็ต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ละครั้งเป็นเวลาติดต่อกัน4ครั้งใน1เดือน เพราะเดือนหนึ่งก็มี4สัปดาห์ ช้ากว่านี้ได้ไหมก็ได้ครับถ้าหากว่าท่าน มีความจำเป็นน้อยเราก็อาจจะเป็น10วันครั้ง ตรงนี้เป็นเทคนิคเฉพาะกิจนะครับ เจาะไปที่ผลโดยตรงซึ่งงานวิจัยของเราก็ยืนยันผลได้เป็นอย่างดีตลอดมาการทำให้ทุเรียนสุกแก่ให้ช้าออกไป เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเรายังมีความประสงค์ที่จะชะลอ การสุกแก่ตรงนี้ออกไป ประการที่หนึ่งคือเรื่องของน้ำ เราต้องให้ อย่าให้เกิดสภาวะของการขาดน้ำโดยเด็ดขาด อันนี้คือการปฏิบัติที่หนึ่ง ประการที่สองเราก็เริ่มใส่ปุ๋ย ทีนี้การใส่ปุ๋ยเนี่ยหลายท่าน ก็ไปมองว่าการใส่ปุ๋ยเป็นลักษณะของการที่จะทำให้เนื้อเนี่ยเปลี่ยนแปลง คือเนื้อเนี่ยมันจะกลับ พี่น้องเกษตรกรครับ ไม่ทราบว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นความฝังอยู่ในความจำมาตลอด ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าปุ๋ยที่เราใส่นั้นเนี่ยกว่าจะใช้ระยะเวลาในการแตกตัวในการละลายในการเดินทางเนี่ยกว่าจะไปถึงใบ จากใบจะกลับมาที่ผล นั่นต้องใช้ระยะเวลาเกือบ15วัน ถึง20วัน เพราะฉะนั้นในการใส่ปุ๋ยเข้าไปนั้น ก็เป็นแค่การเติมพลังงานเข้าไปหรือเติมสารอาหารลงไปในดินเท่านั้น และสูตรที่ผมพยายามแนะนำมาตลอดก็คือแค่เพียงสูตรเสมอ ธาตุอาหารเหล่านี้จะเข้าไปอยู่ในโครงสร้างของต้นเพื่อที่จะให้เขาฟื้นฟู ธาตุอาหารก็เหมือนกับเป็นการเติมลงไปในดินนั่นเอง ถ้าเป็นในส่วนของทุเรียนปกติ ก่อนตัดประมาณ1สัปดาห์เนี่ย ผมก็แนะนำให้ใส่สูตรเสมออยู่แล้ว วันนี้ในกลุ่มนี้ก็ยังใส่ได้ คือถ้าหากว่า เอากันง่ายๆว่าถ้าท่านไม่สบายใจก็ไม่ต้องใส่ ส่วนต่อมา ในเรื่องของอาหารเสริมจูเรีย TK ซอย5นะแล้วก็ในส่วนของ PK พัดหรือ TK ซอย6เราใส่ได้เลยเพื่อที่จะไปเพิ่มคุณภาพของสีและสนับสนุนการเจริญเติบโตอันนี้คือทางดิน ส่วนที่ใบและผล กรณีที่ใบและผลนั้นท่านก็ยังปฏิบัติตามปกติ กรณีของการฉีดพ่น การบำรุงใบก็จะมีแค่เพียงปุ๋ยทางใบธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมสารพลังงาน ประเด็นที่ผมอยากให้ท่านเข้าใจนิดหนึ่งคือพฤติกรรมของทุเรียนที่มันมีอยู่ในต้นเนี่ยถ้ามีจำนวนมากอาหารจะถูกแบ่งเฉลี่ยไป ในรุ่นเดียวกันเขาก็เจริญเติบโตช้ากว่าปกติ แต่ถ้าในต้นนั้นมีผลผลิตรุ่นเดียวกันอยู่ในปริมาณที่พอดี การขยายผลการเจริญเติบโตเขาก็จะเป็นปกติเพราะฉะนั้นกรณีการใช้ปัจจัยเร่งทั้งทางดินทางใบนั้นมันก็เป็นอีกกรณีหนึ่งว่าไปเสริมเติมแต่งให้อาหารหรือพลังงานนั้นเพียงพอต่อการเจริญเติบโต แต่ถ้าในต้นนั้นเป็นสองรุ่นอย่างรุ่นพี่อยู่ปลายกิ่งรุ่นน้องอยู่โคนกิ่งพัฒนาการเราจะเห็นนะครับว่ารุ่นพี่จะต้องโตเร็วกว่ารุ่นน้องจะโตช้า ทีนี้พอรุ่นพี่เขาโตโตโตจนกระทั่งเขาหยุดใช้พลังงานเมื่อไหร่จะเข้าสู่ระยะสุกแก่เมื่อนั้นเราจึงจะเห็นว่าผลรุ่นน้องเริ่มมีการพัฒนาอันนี้ก็เป็นการแบ่งสรรปันส่วนกันไปตามลักษณะแต่เมื่อท่านเข้าใจว่า พลังงานที่จะมาเพื่อการขยายขนาดของผลนั้น โดยมีเมล็ดเป็นศูนย์กลางถ้าเพียงพอเขาก็จะโตได้ พอดีแต่ถ้ามากเกินไปอย่างเช่นมีปริมาณผลน้อยผลไปอยู่ในตำแหน่งกิ่งใหญ่และผลปลายกิ่งไม่มี สิ่งที่เราจะเจอก็คือขั้วใหญ่ ทุเรียนผลโตเปลือกหนาหนามแตกมันเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นมันต้องอยู่ที่จุดสมดุลด้วยเพราะฉะนั้น ในกรณีของความเข้าใจนะครับว่าถ้าเป็นสองรุ่น รุ่นพี่โตก่อนเก็บเกี่ยวก่อน รุ่นน้องถึงจะโตตาม ซึ่งมันก็เป็นไปตามธรรมชาติโดยหลักการเนี่ยการที่จะทำให้ผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนสุกแก่ช้ามันก็มีหลักการก็คือทำผลให้มาก นะครับทำผลให้มากแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นต้องเร่งให้ผลโตด้วย คือให้ผลโต จำนวนมากการสุกแก่ก็จะช้าออกไปเคยยกตัวอย่างไว้ว่าทุเรียนผลน้อยเก็บเกี่ยวภายใน113วัน แต่ถ้าทุเรียนมีผลจำนวนมากจะเก็บเกี่ยวในเวลา130ถึง135วัน ต่างกันเกือบ20วันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการทำให้ทุเรียนแตกใบอ่อนเมื่อทุเรียนแตกใบอ่อนที่อายุ50วัน60วัน เราต้องเข้าใจเรื่องนึงว่าพลังงานส่วนหนึ่งเนี่ยจะมาใช้เพื่อการพัฒนาใบ เพราะนั้นอายุการสุกแก่ของทุเรียนจะเลื่อนออกไป เป็นจาก113วันกลายเป็น123วัน133วัน นะครับอันนี้คือเลื่อนออกไปอีก20วันเป็นพฤติกรรมโดยทางธรรมชาติดังนั้นทุเรียนวันนี้อายุ50วัน60วันแล้วก็รูปทรงบิดเบี้ยวเราก็ยังคงต้องใช้ระบบนะครับเร่งการเจริญเติบโตต่อไปอย่างน้อยอีก1เดือน คือ30วัน ใน30วันนี้ถ้าเราจะลองศึกษาดูนะครับ จาก ครึ่งกิโลหรือจาก1กิโลกรัมก็จะกลายเป็น2กิโล หรือ2กิโลครึ่ง และเราก็จะยืดออกไปอีกนะครับอีกประมาณสัก20วันหรือ1เดือนก็จะกลายเป็น3กิโล เพราะฉะนั้นในส่วนของน้ำหนักมันก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใจ หลังจากนั้นเราจึงจะผ่านกระบวนการเข้าไปสู่ในเรื่องของการ สุกแก่แต่ว่าในระหว่างที่เรากำลังเจริญเติบโตในอีก2เดือนข้างหน้านี้เราก็จะต้องเร่งคุณภาพคือการสร้างเนื้อ การสร้างสีการสร้างคุณภาพภายในประกอบกับน้ำหนัก ลักษณะของหนามภายนอก เพราะฉะนั้นในกระบวนการจัดการตรงนี้จึงเป็นการให้ความสมบูรณ์ที่ถือว่ามีความจำเป็น ประการแรกน้ำเป็นลำดับที่1ปุ๋ยทางดินครับอาจจะเป็นปุ๋ยยาร่านะครับเป็นสูตรเสมอถ้ากรณีแตกใบอ่อนถ้าใบอ่อนนั้นกลางเต็มที่แล้วเราก็อาจจะเป็นสูตร15 9 20ยาร่าหรืออาจจะเป็นคนเขียวนะครับคนเขียวก็จะมีสูตร15หรือสูตร15 5 20อาหารเสริมทางดินครับ CK ซอย1 TK ซอย2 TK ซอย5สำหรับการเร่งผลโตทำให้ใบสมบูรณ์ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปสู่การใช้ปัจจัยทางใบ ปัจจัยทางใบนั้นก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มความสมบูรณ์ของใบซึ่งมีแค่ตัวหลักๆก็คือปุ๋ยทางใบจะเป็นปุ๋ยไบโอเมอร์มามิโกเทอราฟิกอะกริเมลหรือปุ๋ยน้ำเหลววิสตาก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ อาหารเสริมครบสูตรไมโครมิกเอเทรสเอสพีคูวาเทรนเนอร์อันนั้นก็เป็นปัจจัยเสริมก็เป็นแค่ปัจจัย2ตัวหลักเท่านั้นนะครับที่มีความจำเป็นเป็นหลักส่วนตัวเสริมนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้องเกษตรกรเหมือนอย่างที่ผ่านมาช่วงใบอ่อนเราต้องการพลังงานมากก็เป็นพีชคีโตบีนะครับถ้าต้องการให้ใบแก่เร็วและต้องการถ้าฝนชุกเราก็ใส่ซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตถ้ายังเป็นใบอ่อนเราก็เพิ่มแมกนีเซียมอันนั้นก็คือประเด็น ทางใบส่วนที่ผลสิครับ ตรงที่ผลนั้นให้เข้าใจว่าระบบของการกระตุ้นผลเนี่ยมันจะมีอยู่2ส่วน2ระบบ2ระบบนี้เราสามารถที่จะดำเนินการได้นะครับซึ่งรายละเอียดผมก็จะแจ้งรายละเอียดตรงนี้เลย โดยในส่วนของตัวที่จะไปช่วยในเรื่องของการชะลอการสุกแก่แล้วก็เร่งผลโตเร็วทำให้ผลมีพลังงานอย่างรวดเร็วทำให้ขั้วเหนียวทำให้ขั้วแข็งแรงมันก็จะเป็นปุ๋ยยูเรียชนิดพ่นนะครับประมาณ300กรัมถึง500กรัมมีในส่วนของโมฟลุต โมโนแคลหรือแคล40พวกแคลเซียมเข้มข้น ที่สวนมียี่ห้อไหนเราก็ใช้เข้าไป มีในส่วนของตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรต ที่100ซีซีมีในส่วนของอะโทนิกที่100ซีซี อันนี้เราก็จะฉีดเจาะไปที่ผลโดยตรงสารเสริมประสิทธิภาพต้องใช้ในระยะที่ฝนชุกอันนี้คือฉีดเจาะผลอันนี้คือวัตถุประสงค์เพื่อที่จะไปฟื้นฟูสภาพให้เขาขั้วเหนียวป้องกันการหลุดร่วงกระตุ้นผลให้แข็งแรงโตเร็ว อันนี้คือสูตรที่1ส่วนสูตรที่2ครับเป็นการพ่นในลักษณะของการเสริมบำรุง การเสริมตรงนี้เนี่ยเราอาจจะใช้ในลักษณะของปัจจัยเสริมเข้าไปอย่างเช่นกลุ่มสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโน อันนี้คือตัวที่จะไปเสริม ถามว่าแล้วปุ๋ยล่ะก็จะเป็นปุ๋ยทางใบซึ่งเราก็จะพ่นไปทั้งที่ใบและที่ผลโดยตรงนะครับแต่ว่าเป็นการพ่นใบภายในทรงพุ่ม ตัวที่เสริมเข้ามาตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นแคลเซียมโบรอน สรุปว่านะครับมีปุ๋ยทางใบ มีอาหารเสริมแคลเซียมโบรอนมีสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนมีพลังงานในรูปตัวอะโทนิกนั่นก็คือการพ่น ไปที่ภายในทรงพุ่มและที่ผล ซึ่งในสองสูตรนี้เนี่ยเราจะเห็นความต่างกันตรงที่ว่า ถ้าเราจะทำให้ขั้วเหนียวก็เป็นโมฟลุตโมโนแคลแคล40แต่ถ้าเราจะบำรุงให้ผลโตสมบูรณ์โดยให้ย้ายพลังงานจากใบก็จะกลายเป็นแคลเซียมโบรอนนั่นเอง ในบางกรณีนะครับถ้าเรามีทุเรียนผลหลายรุ่นเราก็อาจจะเลือกเอาในส่วนของแคลเซียมเดียวและโบรอนเดียวอย่างเช่นโมฟลุตบวกนิดก็จะกลายเป็นแคลเซียมโบรอนพ่นได้ทั้งใบ พ่นได้ทั้งผลคือทำหน้าที่ครบถ้วนก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ให้เข้าใจว่าเราจะเอามาผสมกันทิ้งไว้ไม่ได้นะครับเราจะใช้เท่าไหร่เราก็ผสมแค่นั้นแล้วก็ใช้ให้หมด วันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ